เอ้ยนี่คือรหัสลับหรือเปล่าหนูก็เลยลองไปทำดูก็เลยเข้ามาถึงตรงจุดนี้ได้หนูก็ยังงงๆอยู่อะค่ะ
เข้ามาถึงตรงนี้
เข้ามา ได้ยังไงก็งงเหมือนกัน
ไม่รู้
แจ็คพอตมากเลยค่ะแล้วหนูใฝ่ฝันอยู่แล้วค่ะ
เอา ว่ากดตัวเลขตัวแรกเนี่ยเอามาจากไหนตัวเลขที่โทรศัพท์เนี่ย
เอามาจากที่เขาให้อะค่ะ
เขาให้เลยที่ติดตามเขาให้คำว่าเขาคนนั้นคือใครครับ
เขาน่าจะเป็นแอดมินของทางลุงหงอกอะค่ะ
เอาว่าคุณป้านะฮะ
เขาให้ตัวเลขมา
ใช่นะคุณป้าแอดมินเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนที่ไปเจอคุณป้าแอดมินเนี่ย ทางฝั่งคุณกดตัวเลขไหนมาจึงเจอคุณป้าแอดมินครับ
เขาให้ตัวเลขนี้มาปั๊บหนูไปเขียนคอมเมนต์ไว้ที่ YouTube พอเขียนปั๊บ คุณป้าก็มาเขียนต่อหนูว่าตัวนี้ หนูก็วิ่งไปที่ไลน์ปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ
โอเคได้ตัวเลขนี้มาจากคำว่าไลน์เนาะ นั่นแหละตัวเลขตัวนี้แหละฮะID
ใช่ค่ะ
ไลน์นั่นนะ ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันน่าจะมาจากโปรไฟล์หรือ bio ของ TikTok มันน่าจะเริ่มต้นจากจุดนั้น แล้วก็ไปหาไลน์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อเวลาโคกันทางด้าน
อ๋อ
หมายเลข ใน bio ใน TikTok ใน TikTok นั้นแล้วมันจะไปหาคำว่า ไลน์ พอไลน์ก็จะมีการคุยกันเขาก็ให้
อ๋อ
อะไรเบอร์อะไรมาให้เนี่ยทำประมาณนั้นนะ
แล้วหนูก็เข้ามาตรงนี้หนูก็อ้าวดีใจมากเลยพอเข้ามาหนูนึกว่า หนูก็ยังไม่รู้ว่าหนูเข้ามา
เอาเป็นว่าทั้งหมดรวมแล้วใช้เวลากี่นาทีครับกว่าจะมาเจอลุงตรงนี้
ตรงจุดนี้
วันนี้
อืม วันนี้กว่าจะได้วันนี้ก็เกือบ ลุงเพิ่งลงไปได้ไม่กี่นาทีหนูลงไปได้สัก หนูก็ตีประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงอะค่ะ
อ๋อรอคอยอยู่3 ชั่วโมง
ประมาณ3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
กว่าจะสื่อสารกันได้
ค่ะ กว่าเขาจะตอบมากว่าจะ
โอเคเข้าใจนะ
สื่อมาตรงนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับคุ้มไหมครับ
โอ้โห มันเป็นความใฝ่ฝันของหนูค่ะลุง หนูใฝ่ฝันว่าหนูสักครั้งในชีวิตของหนูเนี่ยขอให้หนูได้ยินเสียงลุงแบบมาเป่านกหวีดข้างหูหนูหรืออะไรก็ได้ค่ะหนูแค่สิ่งที่หนูปรารถนาอยู่นะคะลุงหนูคิดมาตลอด
เอาล่ะฟังให้ดีขออนุญาตขยายผลนะครับว่าสิ่งนี้แหละคือ WHO คือองค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าสิ่งนี้มันเป็น internal energy ซึ่งคุณมีอยู่แล้ว คำว่า energy แปลว่าพลังงาน internal แปลว่าภายใน คุณมีพลังงานภายในอยู่ตัวคุณอยู่แล้วถ้าบอกว่าบริสุทธิ์มันก็จะมีน้อย แต่ไม่บริสุทธิ์มันมีเยอะ
ค่ะ
เช่นบริสุทธิ์เพียง 5% 95% มันไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด เห็นไหมฮะ
ค่ะ
internal ของลุงหงอกเนี่ยมัน pure energy 100% เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ไอตัว 100% เกินต่างหากมันไปบวกกับทางฝั่งคุณ 5% ให้กลายเป็น 99% เมื่อกี้นี้หรือว่า 100% เมื่อกี้นั่นเอง
ค่ะ
งั้นตัวไม่บริสุทธิ์มันก็หายไปโดยปริยายนั่นเองครับท่าน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ชัดเจนนะอธิบายความอย่างนี้ ยกหูองค์การอนามัยโลกมาเป็นตัวอ้างถึงและอ้างอิงเพราะฉะนั้นในการทำงานของลุงมันไม่ใช่ตาสีตาสาในเมนามาใช่ลุงของกิ๊กก๊อกมันก็คือใช่
ขอบคุณมากๆที่สุดเลย
แต่ภายในก้นบึ้งของกิ๊กก๊อกมัน World Wide Web อะไรทำนองนั้นหรือไม่ คำตอบสุดท้ายอยู่ที่ผู้บริโภคลุงพูดหลายครั้งเรื่องนี้
หนูไม่
ก็อยู่ที่ทางฝั่งของคุณนั่นเองเนาะ โอเคนะพอใจเนาะ
พอใจมากที่สุดเลยค่ะขอบพระคุณมากๆที่สุดเลยค่ะ
โอเค ขอบพระคุณให้กับตัวเองให้กับใครก็ได้ที่อยู่แวดล้อมนะครับส่วนทางฝั่งลุงถือว่าเป็นหน้าที่
อืม
โดยที่ไม่มีใครบีบบังคับลุงนะครับ ลุงก็มีความเป็นอิสระเป็นส่วนตัวของลุงตลอดเวลา
ค่ะ
เมื่อลุงรู้ว่าเป็นสิ่งนี้มันให้ประโยชน์กับมนุษยชาติลุงก็เลยมานั่งเคาะเป้งๆอยู่นั่นนะครับ
หนูเข้าใจลุงนะคะ
ครับดีแล้วที่เข้าใจมนุษย์ถ้าเข้าใจกันและกันมันจะเกิดความมั่นใจไว้เนื้อเชื่อใจเห็นไหมฮะ และนี่คือปึกแผ่นแก่นสารของมนุษยชาติที่จะเกาะกลุ่มรวมกันทั้งหมดโดยมีลุงหงอก Pure Energy เป็น center เป็นศูนย์กลางให้นะครับ จบข่าวเนาะ โอเค
ค่ะ
thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย